สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเรียนต่อจากเมื่อวาน วันนี้เป็นไพ่หนึ่งเหรียญแล้วก็สองเหรียญนะคะ หนึ่งเหรียญ Eight of Pentacles ก็หมายถึงการมีโชคลาภ ได้ลาภลอย มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทอง เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งเงินเดือนขึ้น มีโบนัส เริ่มต้นลงทุนธุรกิจจะดี ร้านเจวเวลรี่ งานรับช่วงจากตระกูลนะคะ ได้ลาภ ได้ของกำนัล พบคนในฝันมีฐานะดีค่ะ แล้วก็ สองเหรียญนะคะ สองเหรียญก็จะหมายถึง สองเหรียญหรือ Two of Pentacles สองเหรียญ เงินฝืด เงินตึงมือ หมุนเงิน กู้ยืมเป็น หนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ช่วงนี้โลเลกลับไปกลับมา บริหารเงินเก่ง งานที่ทำก็จะเป็นบัญชีการบริหารเงินนะคะ การเงิน โดยรวมไพ่ ไพ่ เหรียญนี่ก็จะเกี่ยวกับธาตุดิน ธาตุดินก็หมายถึงทรัพย์สิน เงินทอง สินทรัพย์นะคะ แล้วก็ที่ดินก็ได้ แต่หนึ่งเหรียญจะมั่นคงกว่า แต่สองเหรียญ เลขหนึ่งก็หมายถึงพระอาทิตย์ก็คือ ที่หนึ่งนะคะ ก็คือความเป็นใหญ่ เหรียญหนึ่งมันก็มากกว่า แล้วก็การเงินสินทรัพย์อะไรมันก็จะมั่นคง ได้เงินมาก็ได้เงินมาก้อนโตโชคลาภใหญ่ๆนะคะ สิ่งที่ขอไว้ก็จะสมหวังสมปรารถนานะคะ ถ้าไปขอพรก็ได้ตามที่ขอ เหมือนเงินที่อยู่ในมือนะคะ แต่ถ้าเป็นสองเหรียญ สองเหรียญ สองเหรียญเงินอะมันยังไม่แน่ไม่นอน มันยังต้องมีการหมุน ต้องไปกู้ยืมเงินคนอื่นเข้ามานะคะ เลขสองก็หมายถึงดาวจันทร์ ดาวจันทร์ก็เป็นธาตุดินอ่อน ก็คือความไม่แน่นอน ความโลเล แล้วก็ต้องกลับไปกลับมา แล้วก็หมุนเงิน เป็นการหมุนเงินนะคะ เป็นคนที่บริหารเงินเก่งมาก โดยเฉพาะเงินสดนะคะ ต้องหมุนไปหมุนมาให้มีใช้จ่ายได้ แล้วก็เป็นการบริหารเสน่ห์ หมายถึงเสน่ห์ก็ได้นะคะ เป็นการบริหารเสน่ห์ ก็ได้นะคะ โดยรวมไพ่หนึ่งเหรียญก็จะดีกว่าสองเหรียญนะคะ สองเหรียญเป็นโลเล